เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่มา
จริง
อันนี้เป็นอีเวนต์แรกเลยใช่ป่ะ ที่เป็นแบบออกด้วยกันนะครับ
อืม
จ๋า จีบได้ไหม จีบใครก่อน จีบใคร
จีบใครนะครับ
เขายังเป็น Little Brother ของผมอยู่เลยนะตอนนี้
เออ Little Brother เหรอ
คุณ
Little Brother อะไรนะครับ
ผมปิดให้ ผมปิดให้
โอ้โห
จ๋า จีบเพิร์ดได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย ตายแล้ว
<laughs>
ไอ้น้องมันหวงมา
มันต้องหนักแน่น <laughs> โอ้ยดีใจนะครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับผม
ครับ